นั่นหมอกใช่ไหม ทะเลหมอกใช่ไหม10 โมงแล้วนะทะเลหมอกยังอยู่นะมีโอกาสได้เห็นครับถ้าโชคดี นี่ลงมาหรือขึ้น อ๋อลงมาแล้ว
ตอนเช้าลงไม่ได้เลยเห็นหมอก
10 โมงแล้วนะยังบึ้มอยู่เลยนั่นหมอก Relax นะครับ relax พยายาม relax ตัวเองอย่าให้ตัวเองฝืน อย่าให้ตัวเองเครียด นะ ขี่ไปนี่ผมก็จะบอกกับตัวเองเสมอ ว่าอย่าเครียด เอ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น <laughs> โอ้โหยาง สอยมาลัยเลี้ยวซ้ายนะ อย่าไปขวาเชียว balance ตัวดีๆนะทางค่อนข้างจะ เฮ้ย ไปเลยครับ มีอีกไหมครับข้างหลัง
เยอะ
<laughs> โอ้โห เชี่ย ไม่เห็นทางเลย นี่ถึงไร่กระหล่ำเหรอเนี่ย ไม่เร็วจังวะ หมอกจัดเลยนะ ขอบคุณครับ เอารถยนต์ขึ้นมานี่หลบกันไม่ได้เลยนะ สวัสดีครับ
ขึ้นคันเดียวเหรอครับ
ครับ มาคนเดียวเหมือนกันเหรอฮะ
รอเพื่อนอยู่ฮะเพื่อนกำลังลงมา
อ๋อลงมาแล้ว
ใช่ใช่
มองไม่เห็นทางเลย
ใช่วันนี้หมอกหนามาก ข้างบนก็ไม่เห็นอะไรเลยฮะตอนนี้
โอ้ย มาไม่รู้เลยอันไหนเนินชันเนินไม่ชัน
เนาะไม่เห็นเลย
ใช่ครับ มันเลยขี่ยากนิดนึงขี่มาเจอเนินชันเราก็ไม่รู้
โอ้แต่เอาคันใหญ่ขึ้นมาได้นี่ฝีมือจริงยอมรับเลย
ส่ง <laughs> ครับ
แล้วเดี๋ยวไปกางเต็นท์สอยดาวเหรอครับ
ไม่กลางหรอกครับ ขึ้นไปกินกาแฟเดี๋ยวก็ลงแล้ว
โอ้โห
<laughs>
สุดจริงอ่ะแล้วเห็นมีสัมภาระนี่คือเดี๋ยวไปนอนที่ไหนอะครับ
ผมเมื่อวานผมไปขี่แม่ละเมิงครับ ไปบริจาคของกับเพื่อนกลุ่มออฟโรด
ครับครับ
ครับ แล้วก็ขึ้นไปอมก๋อย แล้วก็มานอน แม่ระมาด
โอ้
ครับ แล้วก็เนี่ยเช้านี้ก็
นี่ขี่เล่น
กะว่าออกสายๆแล้วกะว่าให้แบบ
ฟ้าเปิดหน่อย
ฟ้าเปิดสบายๆให้รถเขาลงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยทุกคนก็รอฟ้าเปิดมันไม่เปิดนะฮะก็เลยต้องลง
โอ้โห
ดีที่ไม่มีฝน
นั่นสิ
เพราะวันนี้ forecast พยากรณ์มันจะมีฝนด้วยอะฮะเนี่ย
นั่นสิ อย่าทักเชียว <laughs> นี่ลงมาจากไอ้จุด
ชีวิตเลยนะฮะเนี่ย จากสอยดาว
จากสอยดาวเลย ผมก็จะขึ้นก็ไม่กล้าขึ้นเนี่ยกลัวรถลงมาเนี่ย
ทยอยลงมากันเยอะอยู่เพราะว่าเมื่อคืนกลางกันหลายคันอยู่
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์นะ
ใช่เวลาเราไปเบรกบนเนินไม่ได้ด้วยไง
ใช่
มันไม่เหมือนรถอะฮะมอเตอร์ไซค์เบรกบนเนินไม่ได้ยิ่งคันใหญ่นี่โอ้โห
นั่นแหละ แต่มันผ่านเนินชันมาแล้ว
โชคดีนะฮะที่เขาไม่ลงไป จ้ากันก่อน
เขาลงไปคายผมก็พิงกำแพงเลยล่ะ <laughs> จะมีมาอีกไหมเนี่ย แต่ทางมันไม่มีชันแล้วนี่ครับ
ไม่มีฮะทางไม่ชันละทางง่ายละ
ไม่มีแล้ว เพื่อนขับรถอะไรครับ
CT 125
CT 125โอเค
รถเล็กแต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจะลงไม่ได้แล้วเลยต้องเดี๋ยวช่วย จับก้นเขาไว้หน่อย
อ๋อทางตรงทางชันเนี่ยเหรอ
ทางทันเนี่ยฮะ
ครับ
อ๋อขี่แข็งๆ
มือใหญ่ไม่ใหญ่ก็ลงง่ายๆดีกว่าครับ นี่มาแล้วมั้ง
ใช่เออใช่ละใช่ละ
ต้องฝากถามเพื่อนหน่อยครับ ข้างหลังมีรถตามมาอีกไหม
เฮ้ยข้างหลังมีรถใหญ่มาอีกไหมมึง
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ย นี่กำลังจะกลับเหรอครับ
ครับ
อ๋อ ผมเพิ่งมา
รอแดดออกไม่ออกครับ น่าจะไม่ออกวันนี้ น่าจะออกประมาณบ่ายครับ ประมาณ2 3 4 โมงก็หลงไปไกลแหละไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไปสอยมาลัยแทนเหรอ
ว่าจะ ไปสอยมาลัยอ่ะไม่ได้ไป
ต้องไปสอยดาว นี่ซ้อนสองกันมาเหรอ
ครับผม
โอ้โห โคตรเก่งอะ
ล้มฮะขึ้นนั้นแล้วล้ม
ถ้าคนเดียวนี่น่าจะคล่องกว่านะ
รถก็นี่
ประมาณล้มสามคันเลยครับเนี่ย
ไอ้ตรงนี้มันชัน มันแล้วมันยิ่งถ้าเจอสภาพอย่างนี้โอ้โหมองไม่เห็นทางนี่
คนขับมาสองคนนี่ล้มทุกคันเลยนะเมื่อวันน่ะ
เมื่อวานล้มสามคัน
มันลื่นด้วยมันเป็นทราย
มันเป็นปูน
ฝุ่นหนา
ลื่น
มาคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวผมไป พักเข้าห้องน้ำก่อนครับ ว่าจะขึ้นมาต้มกาแฟสงสัยไม่ได้ต้มแล้วมั้งเนี่ย ดูบรรยากาศแล้ว โอ้โห ตั้งแต่เช้าเลยอย่างเงี้ยฮะ ทะเลหมอกก็คงไม่เห็น
เป็นมหาสมุทรแล้วครับ
โอ้โห ชันไหมเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ ผมเพิ่งมาครับ
โอ้
ผมอยากเซ็นครับ
<laughs> มาพักแรมมาอยู่แล้วครับ
ไม่พักครับ
ไม่พักมากลับเลยครับ
ไม่พักต้องเซ็นไหมครับ
เซ็นครับ เพราะบางทีนักท่องเที่ยวเขา
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย14หรือ15ครับ
อุบัติเหตุในหมู่ผม 14ครับ
14
14เนาะลาเนาะ
จำวันจำเดือนไม่ได้แล้ว
อยู่บนดอยนี่ไม่มีปฏิทินเลย เพราะเวลาคนหายตามง่ายง่ายครับ
ครับ
บางที ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มานอนไหมครับ
ไม่นอนครับ
ไม่นอนไปเที่ยว
กะว่า ไปเที่ยวแต่ดูแล้วคงอาจจะไม่ขึ้นแล้ว เพราะมันไม่เห็นอะไรเลยอะ
หมอกมันเยอะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ให้ไปสัมผัสบรรยากาศก็ได้
หมอกมันเยอะครับ
ไหนๆก็จะถึงแล้วเดินไม่สัก2 โล
แต่ไปเที่ยวได้4
ฮะ
โลครับ
4 โล อันนี้มันไกลกว่าใช่ไหม
อันนี้ 5 โลอ่ะขึ้นมานี่5
ครึ่งแรกนี่ไกลกว่า5 โล
โลอ่ะ
ไม่เนี่ย สัก3 โลหรือมั้ง
เหรอครับ
4 โล4 โล
4 โลเนาะ
คือประเด็นมันมองไม่เห็นเนี่ยแล้วผมกลัวว่าเดี๋ยวไปเจอไอ้อันชันๆแล้วไม่ได้ตั้งตัว
ไม่ตั้งตัว
เมื่อกี้ก็อันนู้นก็ทีนึงแล้ว
ครับ
ขี่มาลืม เฮ้ย อ้าวชันนี่หว่าโอ้โหเกือบแย่ ดีไม่มีรถสวนลงมา
อ๋อทางไม่เห็นแต่สาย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 มันอาจจะเปิดนะมันจะมีช่วงเช้าตั้งเที่ยง
นี่ก็จะ 11 โมงแล้ว
เออใช่ มันถึงก็
นักท่องเที่ยวถามผมตอบมาได้ว่าหมอกมันจะเข้าไหม
เออเราจะตอบแทนหมอก็ไม่ได้ครับ
ครับผมอยู่บนดอยนี่
เอาแน่นอนไม่ได้ธรรมชาติเนาะ
ไม่แน่แน่นอนครับผม
มีกาแฟไหม
เดี๋ยวเตรียมมาเหมือนกันครับ <laughs> กะว่าจะขึ้นมาต้มกาแฟแล้วก็นั่งพักแล้วก็เดี๋ยวจะลง เมื่อกี้เห็นน้องเขาบอก มันไอตรงทางลงเนินชันๆนะครับพี่ มันมีซ้ายกับขวา มันมีซ้ายกับตรงซ้ายมันจะชันน้อยกว่าเหรอครับ
ชันนั่นแหละแต่มันจะเป็นร่องร่องหน่อย
ลงตรงครับ
อ๋อล่องวีเลย
มันเป็นทางเก่านั่นแหละแต่ที่ชันเมื่อกี้นี่เขาใช้ทางใหม่
อ๋อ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  <laughs> ขอบคุณครับ นี่เป็นบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์นะ โอ้ โหบรรยากาศดู <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย ขาวไปหมด ห้องน้ำนะห้องน้ำ ทางก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ ทางก็มองแบบลำบากมาก เดี๋ยวตามไปครับพี่ เจ้าหน้าที่ น่ารักมาก บอกมาแล้ว เจ้าหน้าที่บอกมาแล้ว ต้องขึ้นให้สุด อย่าไป อย่าให้เสียเที่ยว มองทางไม่เห็นเลย ไปต่อ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้เหรอครับพี่ โอ้โห ลุยดิ ลุย ดีมาก พี่ทำไเลยมีแต่ขี้วัว เฮ้ยขับรถหลบขี้วัวก่อน สอยมาลัยมาแล้ว เฮ้ยติดแล้วเว้ย โอเค ตรงนี้มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่ โอ้โหรอดมาได้ ยังไงวะเนี่ย ฮะ นี่ง่ายกว่าเหรอ พลาดแล้วกู เฮ้ย กระดึบมา ไปแล้ว รอด เฮ้ย นี่นะทางนี้ง่ายกว่านะ จริงๆแล้วมันเป็นแค่ทรายนะ ดันมาลงทางนี้ เจ็บหนังชีวิต ดีว่า ใช้เทคนิคดับเครื่องลง